สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะครับผม พูดถึงลีลาท่าเสิร์ฟนะครับของนักวอลเลย์บอลหญิงในประเทศไทย ที่เป็น signature เป็นที่พูดถึงก็คงจะเป็นปู Malika กันทองนะครับ ที่แบบก่อนจะเสิร์ฟเนี่ยเจ้าตัวก็จะเป่ามนต์ร่ายคาถาก่อน แล้วก็เสิร์ฟไปนะครับ ลักษณะลูกเสิร์ฟของปู Malika กันทองเนี่ยก็จะร่อนแล้วก็ส่ายนะครับ แล้วก็ฮุกลงรับค่อนข้างยากนะครับผม แล้วถ้าพูดถึงในยุคปัจจุบันนี้ ใครเสิร์ฟได้คมกริบลีลาท่าทางเสิร์ฟที่แบบเป็นที่จับตามอง ใครกันนะ ก็คงหนีไม่พ้นโมเม ลีลาท่าเสิร์ฟของน้องโมเมเนี่ยคลับคล้ายคลับคลากับลีลาท่าเสิร์ฟของเกาหลีใต้นะครับ ที่แบบจะย่องๆก่อนแล้วเสิร์ฟนะครับ การเสิร์ฟในลักษณะแบบนี้จะเป็นการเสิร์ฟที่แบบทำให้ลูกเนี่ยพุ่งเร็วแล้วก็มุดลงนะครับ ถ้าใครรับไม่ดีเนี่ยก็จะรับแป๊ดออกนอกสนาม หรือว่าลงพื้นต่อหน้าต่อตาเลยครับ ไปดูลีลาท่าเสิร์ฟของโมเมกันดีกว่าครับ ว่าจะน่าสนใจสักแค่ไหน ไปกันเลยครับ